เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้า นายธวัชชัยจุนพล ดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่งไม่มีวิทยาฐานะ ปฏิบัติการสอนระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนพรหมคีรีพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา นครศรีธรรมราช โดยได้เสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการ ระดับมัธยมศึกษา ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการริเริ่มพัฒนานวัตกรรมเพื่อเพิ่มคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนสูงขึ้น โดยได้ดำเนินการตามขั้นตอนซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้ การเรียนรู้ในสาขาเกษตรเป็นสิ่งที่สำคัญที่มีผลต่อการพัฒนาและอัปเดตการเกษตรให้ทันสมัย ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการอาศัยอยู่ของมนุษย์ ในบทความนี้เราจะสำรวจปัญหาที่เกิดขึ้น ในกระบวนการเรียนรู้เกษตรเฉพาะกิจที่เน้นการเสียบยอดทุเรียนในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ หนึ่ง นักเรียนขาดแหล่งเรียนรู้ และข้อมูลที่เพียงพอ อาจส่งผลต่อการเรียนรู้ สอง ขาดคุณภาพและนักเรียนไม่สามารถตอบสนองต่อความต้องการของอุตสาหกรรมเกษตรได้อย่างเหมาะสม สาม ขาดอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่เหมาะสมเป็นข้อจำกัดในการเรียนรู้และปฏิและปฏิบัติงาน สี่ ขาดการสนับสนุนและแนะนำจากผู้สอนอาจทำให้นักเรียนไม่มีความมั่นใจและไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ห้า สภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมสำหรับการเรียนรู้ทางด้านการเกษตร อาจทำให้นักเรียนรู้ได้ไม่ดี หก ขาดการสนับสนุนหรือโอกาสที่เพียงพอในการฝึกงานหรือทำงานในสวนทุเรียนจริง สำหรับการแก้ไขปัญหาเหล่านี้อาจจำเป็นต้องมีการฝึกอบรมเพิ่มเติมและการสนับสนุนที่เหมาะสมสำหรับนักเรียนและผู้สอนเพื่อเสริมความรู้และทักษะในการเสียบยอดทุเรียนและเพิ่มคุณภาพการเรียนรู้ จากปัญหาดังกล่าว ข้าพเจ้าได้ศึกษาการเรียนรู้แบบ Active Learning เป็นกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีความมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติหลากหลายรูปแบบ เช่น การวิเคราะห์ การสังเคราะห์ การระดมสมอง การแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และทำกรณีศึกษาเป็นต้น โดยกิจกรรมที่นำมาใช้ ควรช่วยพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ การสื่อสารนำเสนอ และการใช้เทคโนโลยีสื่อสารสนเทศอย่างเหมาะสม บทบาทของผู้เรียนนอกจากมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมดังกล่าวแล้ว ยังต้องปฏิสัมพันธ์กับผู้สอน และผู้เรียนกับผู้เรียนด้วยกัน ผู้สอนลดบทบาทในการถ่ายทอดความรู้แก่นักเรียนในลักษณะการบรรยายลง และเพิ่มบทบาทในการกระตุ้นให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นที่จะทำกิจกรรมต่างๆ รวมถึงการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการเรียนรู้ ในการสอนแบบ Active Learning มีจุดมุ่งหมายเพื่อกระตุ้นความสนใจของนักเรียน และมุ่งช่วยให้นักเรียนทั้งชั้นได้เห็นการปฏิบัติจริงด้วยตาตนเองทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจในเรื่อง หรือ การปฏิบัติ ชัดเจน นอกจากนี้การศึกษาใบงานและวิดีทัศน์ยังช่วยอธิบายเนื้อหาวิชาที่ยาก ซึ่งต้องใช้เวลามากให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น และประหยัดเวลา รวมทั้งเพื่อให้ผู้เรียน ได้เห็นผลการทดลองที่ผู้เรียนไม่สามารถทดลองเองได้ เนื่องมาจากขาดเครื่องมืออุปกรณ์ที่จำเป็น ที่จะทำให้ผู้เรียน ทดลองทุกคนหรือเป็นการทดลองที่มีอันตราย ขั้นตอนการสอนโดย อาจแบ่งออกเป็น ห้า ขั้นตอนคือ ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน ขั้นสอน ขั้นสรุป ขั้นฝึกฝนผู้เรียน และขั้นการนำไปใช้ สำหรับขั้นตอนการเตรียมการสอนแบบ Active Learning ผู้สอนได้ดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง กำหนดจุดมุ่งหมายของการเรียนให้ชัดเจน ต้องให้เหมาะสมกับเนื้อเรื่องและวัย สอง เตรียมอุปกรณ์ในการสอนให้พร้อม และตรวจสอบความสมบูรณ์ของอุปกรณ์ สาม เตรียมกระบวนการสอน เช่น กำหนดเวลา และขั้นตอนจะเริ่มดำเนินการและจบลงอย่างไร ผู้สอนต้องเข้าใจในขั้นตอนต่างๆ เหล่านี้อย่าง แจ่มแจ้ง สี่ ทดลองเทคนิคและสื่อการสอน ก่อนสอนจริง ควรทดลองสอนเพื่อตรวจสอบความพร้อมตลอดจนผลที่จะเกิดขึ้น เพื่อป้องกันความผิดพลาดในเวลาสอน และ ห้า การจัดเตรียมแบบสังเกตการสอนแบบ Active Learning และเตรียมคำถามหรือประเด็นที่จะให้ผู้เรียนได้ร่วมคิดอภิปราย จึงช่วยให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ทั้งเนื้อหาหลัก และหลักการทฤษฎีตลอดจนลงมือปฏิบัติ เพื่อให้ได้ความรู้ซึ่งจะเป็นพื้นฐานในการเรียนต่อไป ข้าพเจ้าได้นำวิธีการสอน โดยการใช้สืบเสาะหาความรู้ เจ็ด อี มาพัฒนาทักษะทางด้านการเรียนการสอนการเกษตร มีระยะเวลาตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หกสิบห้า เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวิธีการดังนี้ หนึ่ง การศึกษาหลักสูตรขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อออกแบบหน่วยการเรียนรู้ตามมาตรฐานและ คุณคุณลักษณะและตัวบ่งชี้ สอง ศึกษาการจัดประสบการณ์การเรียนรู้โดยใช้วิธีการสอนแบบ Active Learning สาม ใช้วิธีการสอนแบบ Active Learning เข้ามาช่วยในการแก้ไขปัญหา และเริ่มพัฒนาสื่อ กระบวนการและการสร้างนวัตกรรมที่มีประสิทธิภาพ สี่ ออกแบบกิจกรรมตามวิธีสอนโดยสอนแบบ Active Learning ห้า เปลี่ยนกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และสื่อการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ การขยายพันธุ์พืช แผนการจัดการเรียนรู้ที่ สิบสอง เรื่อง ประเภทของการขยายพันธุ์พืช การเสียบยอดทุเรียนตามที่ออกแบบไว้ หก นำกระบวนการ และสื่อการเรียนรู้ไปทดลองใช้และนำผลที่ได้มาปรับปรุง เพื่อพัฒนากระบวนการและสื่อการเรียนรู้ให้มีความน่าสนใจ เข้าใจง่าย และนักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง เจ็ด นำผลสะท้อนในการใช้กระบวนการ และสื่อการเรียนรู้บันทึกข้อมูลในระบบสารสนเทศ ผลสำเร็จจากการเรียนเพื่อให้ ประเมินการเรียนรู้นำข้อมูลที่ได้มาพัฒนาการเรียนรู้ให้ผู้เรียน บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ จากการที่ข้าพเจ้าได้นำวิธีการสอนแบบ Active Learning มาพัฒนาทักษะทางด้านการเสียบยอดทุเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ การขยายพันธุ์พืช แผนการจัดการเรียนรู้ที่สิบสอง เรื่อง ประเภทของการขยายพันธุ์พืช เสียบยอดทุเรียน ส่งผลให้เกิดผลลัพธ์การเรียนรู้กับผู้เรียนดังนี้ หนึ่ง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนพรหมคีรีพิทยาคม อธิบายวิธีการขั้นตอนและอุปกรณ์ที่ใช้ในการเสียบยอดได้ หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนร้อยละเจ็ดสิบ สอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนพรหมคีรีพิทยาคม มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องการขยายพันธุ์พืชด้วยการเสียบยอดทุเรียน หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนร้อยละเจ็ดสิบ สาม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนพรหมคีรีพิทยาคม มีทัศนคติที่ดีต่อการปฏิบัติงานหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนร้อยละเจ็ดสิบ จากการที่ข้าพเจ้าได้นำ การสอนแบบ Active Learning ซึ่งประมวลสรุปประเด็นที่น่าสนใจได้ดังนี้ หนึ่ง เป็นการสอนที่เพิ่มความเข้าใจของผู้เรียน เนื่องจากได้ลงมือปฏิบัติตามลำดับขั้นตอน และผู้เรียนจะจำเรื่องที่ทำกิจกรรมได้ดีและนาน สอง เป็นวิธีการสอนที่ช่วยประหยัดเวลา อุปกรณ์และค่าใช้จ่าย สาม สามารถใช้ผสมผสานกับวิธีการสอนแบบต่างๆได้ เช่น การสอนโดยการใช้การบรรยาย หรือการใช้เกมเป็นต้น สี่ เป็นการสอนที่เร้าใจผู้เรียน ห้า การศึกษาวีดิทัศน์สามารถแสดงซ้ำตรงจุดใดจุดหนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจแจ่มแจ้งในจุดที่ต้องการได้ หก ผู้เรียนสามารถมีส่วนร่วมในกิจกรรมได้ และ เจ็ด เป็นการฝึกนักเรียนให้รู้จักสังเกตหาเหตุผลและสรุปหลักเกณฑ์ได้ สิ่งที่ควรครู ควรพัฒนาต่อไปคือการที่นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ครูสอนมาต่อยอดเพื่อสร้างอาชีพและรายได้ต่อไป